ก็ทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ เมื่อล่าสุดพระเอกชื่อดังณเดชน์ คูกิมิยะประสบอุบัติเหตุขณะออกกำลังกาย จนเป็นเหตุให้กระดูกนิ้วมือข้างขวาร้าว มีผลทำให้ละครเวทีฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลต้องเลื่อนออกไปก่อนค่ะ โดยณเดชน์ก็ได้ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า สวัสดีครับผมณเดชน์ขอชี้แจงเบื้องต้นทางช่องทางนี้นะครับเนื่องจากช่วงเช้าวันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา ผมประสบอุบัติเหตุขณะออกกำลังกายในที่พักอาศัยเหตุทำให้กระดูกนิ้วมือข้างขวาร้าวเล็กน้อย
เป็น
และได้เข้าทำการรักษาในโรงพยาบาลในวันรุ่งขึ้นทันที และผลการรักษาปลอดภัยดีครับ ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยครับหลังการรักษามีการใส่เฝือกบริเวณนิ้วมือข้างขวาทำให้ไม่สามารถแสดงละครเวทีได้ เนื่องจากในละครเวทีจะมีฉากแอคชั่นผาดโผนเพื่อความเต็มอิ่มในการชมละคร จึงต้องงดรอบไปก่อน และจะมีการแสดงใหม่ให้ติดตามจองกันนะครับ ผมขอโทษผู้ชมทุกท่าน ทีมงานทุกท่านที่ไม่ระวังตัวเองให้ดี จนเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ รอบการแสดงใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ผมจะทำให้เต็มที่และดูแลตัวเองให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมานะครับสำหรับงานถ่ายและงานโชว์ตัวอื่นๆ ผมยังทำได้ปกติครับ สุขภาพทุกอย่างปกติ เพียงแค่มีเฝือกที่นิ้วมือขวาเท่านั้น เราเจอกับผู้ชมฟ้าจรดทรายทุกท่านอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ ทางนี้ค่ะทางคุณบอยถกลเกียรติก็ได้โพสต์ประกาศเลื่อนรอบการแสดงฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลค่ะ เนื่องจากณเดชน์ประสบอุบัติเหตุ ไม่สามารถทำการแสดงละครเวที ในวันพุธที่ สิบ ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมได้ ทางบริษัทจะแจ้งรายละเอียด เรื่องการเปลี่ยนบัตรสำหรับรับการแสดงใหม่ภายในวันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ค่ะ โดยงานนี้ก็มีแฟนคลับคนในวงการบันเทิงมากมายค่ะ ที่มาร่วมส่งกำลังใจกับณเดชน์ให้หายบาดเจ็บไวๆค่ะ
ให้
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ